สวัสดีค่ะ เพื่อนๆพี่ๆอยู่กับดาวเรืองคำนวณหวยค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเลขมงคลค่ะสำหรับสมาชิกใหม่ที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของทางช่องเลขมงคลค่ะ เลขทุกเลขเป็นการคิดคำนวณเพื่อใช้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ
สำหรับคลิปนี้ 2 ตัวล่างเน้นๆ ประจำงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 64 สถิติยังเดินดีต่อเนื่องติดกัน 3 งวด เดี๋ยวเรามาดูวิธีการคิดคำนวณย้อนหลัง สูตรนี้ดาวเรืองจะคำนวณ จะคิดย้อนหลังกันทั้งหมด 3 งวด เพื่อหาค่าของงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 64 กันนะคะ บรรทัดแรกนะคะนำรางวัลที่ 1 6 ตัวตั้งตามด้วยเลขท้าย 2 ตัวแล้วบวก 9 คงที่เพื่อหาค่าหลัก 10 ค่ะ บรรทัดที่ 2นำรางวัลที่ 1 6 ตัวตั้งตามด้วยเลขท้าย 2 ตัวแล้วบวก 7 คงที่เพื่อหาค่าหลักหน่วยค่ะ เริ่มกันเลยนะคะ2บวก2เท่ากับ4 4บวก1เท่ากับ5 5บวก0เท่ากับ5 5บวก7เท่ากับ12 12บวก9นะคะ เท่ากับ21ค่ะ เราใส่1หลังค่ะ บรรทัดที่2ค่ะ2บวก0เท่ากับ2 2บวก0ก็เท่ากับ2แล้วก็2บวก0 2ครั้งเท่ากับ2 2บวก7คงที่เท่ากับ9นะคะ เราใส่9หลัง หลัก10เราคำนวณได้1แล้วหลัก หน่วยเราคำนวณได้9นะคะ เรามาตรวจผลรางวัลกันเลย เลขท้าย2ตัวล่างนะคะ ออก19ค่ะ เข้า 100% เต็มนะคะ19มาดูงวดถัดมากันเลยนะคะ งวดถัดมา8บวก8เท่ากับ16 16บวก3เท่ากับ19 19บวก2นะคะ เท่ากับ21 21บวก1เท่ากับ23นะคะ23บวก9คงที่นะคะ เท่ากับ31ค่ะ เราใส่3หลังนะคะ31เราใส่1หลังค่ะ ขออภัยนะคะ บรรทัดที่2ค่ะ8บวก0เท่ากับ8 8บวก2เท่ากับ10 10บวก9 2ครั้งนะคะ เท่ากับ29 29นะคะ บวก7เท่ากับ3 35เราใส่5หลังค่ะ หลัก10ได้1นะคะ หลักหน่วยได้5เรามาตรวจผลรางวัลกันเลยนะคะ15เข้า 100% เต็มค่ะ มาดูงวดถัดมากันเลยนะคะ3บวก3เท่ากับ6 6บวก4เท่ากับ10 10บวก9เท่ากับ19 19บวก1เท่ากับ20 20บวก9เท่ากับ29นะคะใส่9หลัง บรรทัดต่อมาค่ะ3บวก8เท่ากับ11 11บวก9เท่ากับ20 20บวก20บวก5 2ครั้งเท่ากับเป็น30 30บวก7เท่ากับ27เราใส่7หลัง ดาวเรืองคำนวณนะคะหลัก10ได้9หลักหน่วยได้7เป็น97นะคะมาตรวจผลรางวัลกัน97ค่ะเข้า 100% เต็ม งวดถัดมากันเลยนะคะงวดประจำวันที่16กุมภาพันธ์62 64ค่ะ ขออภัยค่ะ9บวก9เท่ากับ18 18บวก2เท่ากับ20 20บวก0เท่ากับ20 20บวก9เท่ากับ29 29บวก9นะคะเท่ากับ38เราใส่8หลังค่ะ บรรทัดต่อมาค่ะ9บวก1นะคะเท่ากับ10 10บวก0เท่ากับ10ค่ะ10บวก7 2ครั้งนะคะเท่ากับ24 24นะคะ บวก7คงที่ค่ะเท่ากับ31งวดประจำวันที่16กุมภาพันธ์นะคะดาวเรืองคำนวณได้81นะคะ รอลุ้นผลนะคะ ว่าสูตรที่ดาวเรืองคำนวณได้จะเข้าหรือจะหลุดนะคะ แนวทางสูตรคำนวณหวยเผื่อท่านใดชอบก็สามารถตามนะคะถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านได้เลยค่ะ ผิดถูกก็ว่ากันไปตามสูตรค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจค่ะเป็นการวิเคราะห์ข้อมูลสถิติย้อนหลังเพื่อจะนำไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมช่องเลขมงคล อย่าลืมนะคะ18ล่างเน้นๆ เผื่อจะมีโชค อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของทางช่องเลขมงคลนะคะ ขอให้โชคดีทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะขอบคุณค่ะ